เราไปพบกับโชว์ต่อไปเลยครับ โชว์ต่อไปนะฮะ เป็นหนุ่มน้อยหน้าตี๋ ซึ่งจะมาชวนคุยเรื่องการเลิกบุหรี่ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้อง Jedi
ต่อไปนี้เป็นเรื่องราวความรักและความสนิทสนมของหลานชายกับคุณตา
เด็กๆก็เลี้ยงเขามาฮะก็เลยค่อนข้างจะสนิทกัน
เลยรักนะคะ
Jedi ก็รักอากงครับเอ้ย <laughs> อากงก็รัก Jedi ครับ
รักกันขนาดนี้พูดถึงหลานคนนี้หน่อยครับ
พูดเก่งร่าเริงครับร่าเริงมาก เขาจะเป็นคนที่ช่างถามถ้ายังไม่เคลียร์เขาก็จะถามอยู่นั่นนะฮะเราก็เลยเห็นพัฒนาการของเขานะฮะจากการถามอะไรของเขาเนี่ยทำให้เขาพูดเก่งอย่างนี้ฮะ
และด้วยพัฒนาการนี้เองที่ทำให้ตากับหลานมีเรื่องขัดแย้งกันด้วยเรื่องบุหรี่
ก็เวลาคุณสูบบุหรี่มันก็จะทำลายเราเจ๊ก็เลยโกรธ
ตอนนี้เวลาสูบพอเห็นว่าสูบบุหรี่เขาบอกสอนไม่จำเขาก็จะพูดอย่างเงี้ยสอนไม่รู้อยากจำบอกกี่ครั้งแล้วอะไรเงี้ย
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆครับน้อง Jedi จึงมาขอออกรายการ kidzaaa เพื่อเคลียร์กับคุณตาต่อหน้าสาธารณชน
สวัสดีครับผมชื่อน้องเจไดอายุ4 ขวบ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องท่องกาสูบบุหรี่ทุกคนก็รู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการสูบบุหรี่เป็น สิ่งที่ไม่ดีเจก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงชอบสูบกันจัง วันนี้เจจะมาบอกให้ว่าโทษของมันมีอะไรบ้าง ที่เห็นชัดๆอย่างแรกเลยก็คือปากเหม็นเวลาพูดเนี่ยไม่มีใครอยากเข้าใกล้นะครับแล้วก็จะแก่ลงหน้าก็จะเหี่ยวกับปกติ ก็อาจจะให้เป็นมะเร็งในช่องปากมะเร็งกล่องเสียงมะเร็งปอดแล้วก็อาจจะให้ถุงลมโป่งพองแล้วก็จะตายในที่สุด เห็นไหมครับว่ามีแต่โทษ ร่างกายมันดีอยู่แล้วจะไปเอาสารเข้ามาในร่างกายทำไม ที่บ้านจะได้คนหนึ่งชอบสูบบุหรี่ คนนั้นก็คืออากงเจสอนบอกอากงตั้งหลายครั้งแล้วอากงก็ไม่ยอมเลิก น้องจะได้โกยกงเลย อากงก็เลยชอบแอบไปสูบบุหรี่หลังบ้าน ส่วนจะได้เห็นอากงเจก็เดินตามอากงไปเห็นอากงเผลอ เจก็เอาที่สูบของอากงไปทิ้งขยะ สาเหตุแบบนี้ที่เจทำเพราะว่าเจรักอากงไงครับอยากให้อากงอยู่กับเจนานๆ ผู้ใหญ่ทุกคนครับบุหรี่มันเป็นพิษร้ายทำร้ายตัวเองและคนรอบข้างเลิกสูบไปกันเถอะครับ
โอ้โห นี่เป็นยังไง ทำไมถึงเลือกที่จะมาพูดเรื่อง การเลิกสูบบุหรี่ครับน้อง Jedi
เพราะว่ามาม่าสอนให้พูด
มาม่าสอนให้พูดแล้วใครในบ้านที่สูบบุหรี่ครับ ชี้เลยใคร
อ้าวอ้าวอากงเหรอฮะโอ้ยนี่ตั้งแต่พอ Jedi พูดเรื่องนี้มาปุ๊บนะฮะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยอากงเลิกบุหรี่เลยใช่ไหมฮะ
พยายามอยู่ครับ
กำลังพยายามอยู่แต่ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการก้าวหน้าจากคนที่สูบอยู่ประจำแล้วหลานพูดอย่างนี้ถึงขั้นพยายามจะเลิกใช่ไหมครับ
ยัง เออ
วันต้องเลิกแน่นอนครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อย ชอบมากตอนบอกว่าพอจุดไว้ตรงไหนก็รีบเอาขโมยไปทิ้ง นี่ดีมากไป